สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ร้านเปิ้ลยำแซบเวอร์นะครับ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ลูกค้ากำลังเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเมนูก่อนนะครับ นี่ครับเมนู สามารถแคปหน้าจอแล้วโทรสั่งได้นะครับ ที่เบอร์ 095 553 2776 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูวัตถุดิบกันนะครับ
เซี่ยงไฮ้ไม่น้ำตาล ป้าจะให้ไปเก็บสายไฟข้างป้าซื้อหลอดไฟกับสายไฟมา อยู่ข้างตรงน้ำร้อนอ่ะป้า
นี่ครับวัตถุดิบทางร้าน ปูนี่ยกกันมาเป็นกองทัพเลยนะครับ วันนี้ปูเยอะมากครับ นี่ครับ แมงดาโอ้โหเยอะ เยอะนะครับ แมงดา ไข่แดงเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำกันนะครับ สวัสดีครับเจเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
ทำยำอะไรอยู่ครับ
อันนี้เซี่ยงไฮ้นะคะ
ยำเซี่ยงไฮ้60 บาทนะครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันมาเยอะๆนะครับ วันนี้วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธก็ได้พักแล้วนะเจเปิ้ลเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันพุธหยุดนะครับร้านนี้หยุดทุกวันพุธนะครับขายทุกวันนะครับ สั่งยำเลยครับยำเซี่ยงไฮ้ได้ยัง เซี่ยงไฮ้นะครับเดี๋ยวเรามาดูยำเซี่ยงไฮ้ เมนูนี้60 บาทนะครับ นี่นะครับจุกๆเลยครับไม่ห่วงเครื่องนะครับร้านนี้ ร้านนี้เราไม่ห่วงเครื่องนะครับ ต่อไปเป็นยำเส้นแก้วนะครับเมนูนี้ก็ขายดีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ร้าน60 บาทคือกันครับ ดูวัตถุดิบ เบล ซื้อถุงให้ป้าหน่อย7 คูณ 15
ขอกระดาษปากกาหน่อยจ้า เชิญนั่งเลยค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะครับ ร้านเปิ้ลยำแซบเวอร์นะครับ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ป้ายสีส้มๆเลยนะครับ นี่ครับยำเส้นแก้ว60 บาทครับ นี่มีปูอัดด้วย ครับ
ใส่จานจ้ะ
นี่ยำเส้นแก้วสวยงามมากครับ ขอเก็บภาพหน่อยเจ๊ ยกขึ้นมาหน่อย โอเคครับ สั่งไปทานชายทะเลก็ได้นะครับ หรือใครจะไปบางแสนแวะก่อนซื้อไปที่บางแสนก็ได้ครับ ราคาย่อมเยานะครับ ราคาจับต้องได้ร้านนี้นะครับ เมนูอะไรครับเจ๊
ใส่ไม่เผ็ดหวานหวานไม่เปรี้ยวด้วยนะจ้ะ
อันนี้เมนูอะไรเจ๊
หมูมะนาวค่ะหมูมะนาว
หมูมะนาว60 บาทนะครับ จดได้เลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ อ๋อ ได้แล้ว เจ๊คะ ขอ 20ค่ะ
นี่นะครับ หมูมะนาว
จ้าขอปักเลยค่ะ
มะนาวสดแท้100%นะครับ ร้านนี้คั้นกันเห็นๆนะครับ นะครับ หมูมะนาว
แล้วทำไมเวลาพูดถึง
60 บาทนะครับ
กลัวอะไร
ไปแล้วไปส่งหลังร้านแล้วครับ สถานที่ร้านก็มีนะครับโต๊ะนั่งด้านหลังนะครับนี่นะครับ บินเข้ามารัวๆนะครับ
เลยค่ะ
ปักได้เลยครับเนี่ยครับ ข้างโถแก้วเลยครับ ข้างโถแก้วครับครับผม
ฝากไหมคะ มาม่าทะเลค่ะ
ต่อไปเป็นยำมาม่านะครับ60 บาทนะครับเมนูนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมอุดหนุนร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ แวะกันมาได้นะครับ เจ๊เราทำเร็วมากนะครับ ออกรัวๆเลยนะครับยำ จุกๆเลยครับมาม่า60 บาทนะครับเมนูนี้ ครับผม ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
มาม่าทะเลใส่กระเฉดจ้า
นี่นะลูกค้าเข้ามา
มาม่าทะเลกระเฉดได้แล้วจ้ะ60 บาทนะคะ ยำมาม่าใส่กุ้งปลาหมึกหมูสับไข่แดงค่ะไม่ผักเลยของใครคะเผ็ดไหมคะ
ผมเดี๋ยวใส่ถ้วยเลยนะครับ
ได้ค่ะ
หรือจะใส่ถ้วยก็มีนะครับบอกทางแม่ค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ๊จัดให้ครับ หรือในเมนูไม่มีอะไรถามได้นะครับต้องการใส่อะไรแม่ค้าใส่ให้ได้หมดนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ ร้านนี้ ขายดีอีกร้านหนึ่งนะครับ น่าสนใจนะครับ ขายมา19 ปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่20ครับ ลูกค้าประจำจะเยอะนะครับร้านนี้ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ป้ายส้มๆเลยนะครับสังเกตได้ครับ หรือจะซื้อไปกินชายทะเลสะพานใหม่ก็ได้นะครับ
จ้าขอปักเลยค่ะแป๊บเดียวนะคะไม่นานนะคะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆ นะครับ เมนูนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
อันนี้ 80 บาทจากเพิ่มไข่แดงค่ะ
เพิ่มไข่แดงก็บอกได้นะครับทางร้านเราก็มีนะครับ
ตักได้เลยค่ะ ขอใส่ถ้วยจ้ะ
มาม่าปลาหมึกกุ้งลวกไข่แดง80 บาทครับ นี่นะครับ
ทานได้ค่ะ ได้แล้วค่ะของหนู80ลูก เพิ่มไข่แดงไปละ10นะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ยำสองไข่ไม่ใส่ จ้าของหนูเหรอ ได้ค่ะลูก 80 บาทจ้ะ สองไข่ ไม่ อ๋อสองไข่ไม่เผ็ดหวานหวาน
ต่อไปเป็นยำอะไรครับเจ๊
ยำสองไข่
ยำสองไข่นะครับ เรามาดูยำสองไข่กันนะครับ สองไข่ราคา100 บาทนะครับ มาใส่จานนี้ ดูเรามาดูแมงดานะครับ ทีเด็ดทางร้านเลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าแน่นไหมเอ่ย โอ้ยไม่พลาดครับ แน่นๆทุกตัวนะครับไม่แน่นไม่ให้ไปนะครับร้านนี้ รับประกันความแน่นสดใหม่นะครับร้านนี้ สองไข่สามไข่นี่จะใส่แมงดาทั้งตัวเลยนะครับร้านนี้ไม่มีกั๊กไม่มีโต๊ะนะครับ100 บาทได้แมงดาทั้งตัวเลยนะครับ น่ากินมากครับ ต้องมาลองต้องมาลองนะครับเมนูนี้ มะนาวสด โดยมะนาวสดแท้ 100% เข้าไปแซ่บๆเลยนะครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ดูร้านยำแซ่บ EP นี้ขอจบเพียงเมนูนี้ก่อนนะครับ EP หน้ากลับเมนูใหม่นะครับขอถ่ายรูปหน่อย แป๊บนึง ป้ายนี้เลยนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี มะนาวสดแท้ 100% นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ